ครับจับฟอร์มคอร์ดเป็นยังไงบ้าง ผมจะมีแค่ฟอร์มคอร์ดสายหกกับสายห้านะครับสำหรับเริ่มแรก สมมุติ Major triad นี่แหละครับ มีสองฟอร์ม ฟอร์มสายหกกับสายห้า ฟอร์มอย่างนี้ผมตรงไหนก็ได้ครับ ผมไม่แคร์เรื่องว่าเป็นเป็นชื่อคอร์ดอะไร เราจะไม่สนชื่อคอร์ดนะครับว่าเป็น A flat หรืออะไร เราสนว่าเป็นคอร์ดตระกูลไหนก่อน Major ฟอร์มสายหกจับอย่างนี้อันนี้เล่นได้อยู่แล้วก็เหมือนคอร์ด F นั่นแหละ จับตรงไหนก็ได้เป็นคอร์ด Major นะครับ เอ่อตอนแรกอย่าไปสนเรื่องชื่อก่อนนะครับ เอาแค่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยรูปร่างทำนิ้วอย่างเงี้ยนี่คือคอร์ด Major นะครับ อ่าโอเค และไอตัวที่บอกชื่อคือสายหกนะครับ โอเค ต่อไปคอร์ด Major triad สายห้าแบบนี้นะครับ อ่า วิธีจับก็คือไอ้นิ้วนางเนี่ยเราจะทาบสามสาย ไอ้สายสี่สายสามสายสองส่วนสายสองเนี่ยเราจะโดนเนื้อหนังเนี่ยโดนอุดไว้ ส่วนนิ้วชี้เราจะมากดสายห้านะครับ เว้นช่องนะ ไม่ทาบนะครับ แค่กดสายห้าแล้วหัวนิ้วของนิ้วชี้จะไปแตะ เกยเขาเรียกเกยอะแตะสายหกหน่อย เพื่อจะอุดเวลาตีคอร์ดมันจะได้ไม่ไม่มีเสียงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ฟอร์มสายห้าเพราะว่านิ้วชี้เนี่ยที่ไปกดสายห้าเนี่ยไอตัวนี้เป็นตัวบอกชื่อ บวกกับองค์ประกอบแรกเกี่ยวกับเรื่องจำโน้ตครับ สมมุติว่าสมมุติว่าเป็นคอร์ดอะไรวะ เป็นคอร์ด B อ่า B ก็คือรู้แล้วใช่ไหม B เราเรียกสั้นๆก็คือ B Major ตัวอักษรตัวเดียวอยู่ไหน อ่ะจับคอร์ด Major ก่อนอย่าเพิ่งสน เรื่องตัวโน้ตนะครับ อย่าสนเรื่อง B นะครับ จับคอร์ด Major ก่อนตรงไหนก็ได้ช่างหัวมันอ่ะสมมติจับงี้อ่ะเราเอาฟอร์มสายหกก่อน B อยู่ไหน ตามสูตร B C E F B C E F B อยู่นี่ใช่ไหมอ่ะก็เลื่อนเนี่ยมาเลยปุ๊บเนี่ยได้คอร์ด B แล้ว B อยู่นี่ใช่ไหมฟอร์มสายห้า เนี่ยได้แล้วปุ๊บรวดเร็วเลยโอเค สมมุติว่าเป็นอะไรอ่ะ คอร์ด F ครับคอร์ด F อ่ะ B C E F B C E F ใช่ไหมยังไม่ต้องไปสนเรื่องเรื่องโน้ตนะครับ เอาเอาฟอร์มนี้ก่อนอ่ะนี้ อ่า F อยู่ไหน E F อ่ะเลื่อนมาเลยเนี่ยได้ F แล้วอ่ะต่อไป F อยู่ไหน B C E F นี่ F อยู่นี่ฟอร์มสายห้านี่ ได้แล้วเนี่ยรวดเร็ว อ่าสมมุติเลือก flat sharp บ้างสมมุติเป็นอะไร A flat A flat โอเค B C E F B C E F ครับอ่ะกดคอร์ดก่อนหาตัวโน้ตอันดับที่สองหาตัวโน้ต B C ก่อน B คือ A ก่อนก่อน A คือ A flat อ่ะนี่ได้แล้ว ฟอร์มสายห้าอยู่ไหนอ่ะ โอเค A อ่ะไม่ได้ติดแล้วจบโอเคแค่นั้นเองแต่อย่าลืมนะว่า ไอ้อะไรอ่ะ fret ที่ศูนย์เนี่ยครับมันเท่ากับ fret สิบสองอันนี้ A ใช่ไหมอันนี้ก็ต้อง A และ A flat นี่ Form สายห้านะครับ อ่ะเนี่ยจับได้แล้ว มันก็จะจับคอร์ดได้ถูกคอร์ดมา minor บ้าง minor มีสองฟอร์ม ฟอร์มสายหกกับสายห้านะครับ นี่ฟอร์มสายหกฟอร์มสายห้าอย่างนี้จับกันได้อยู่แล้ว บวกองค์ประกอบแรกนะครับ เรื่องจำโน้ต สมมุติว่าเป็น B flat minor อ่ะ อ่ะจับอย่างนี้ปุ๊บก่อน B อยู่ไหน B C E F B C E F B flat B C E F B flat เนี่ยง่ายแล้วอ่ะสมมุติเป็นอะไรอ่ะอ่า D dog flat D dog flat อยู่ไหน B C E F B C E F ใช่ไหมอ่ะจับคอร์ดไปก่อน minor D dog flat minor อ่ะจับตรงไหนก็ได้ช่างหัวมันอ่ะ B C D flat อ่ะอย่างนี้เลื่อนมาอยู่อย่างนี้อ่ะมาหา B C E F อ่ะ Form minor สายหกใช่ไหม B B C D flat
แค่นี้เอง
ต่อไปคอร์ด Dominant seven ครับ Dominant seven เนี่ยจะคล้ายๆ Major คือ Major Form อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นฟอร์มสายหก Major ดึงนิ้วก้อยออกเนี่ยเป็น Dominant seven แล้ว ส่วนฟอร์มสายห้าตัดสายสามออกที่เหลือยังจับอยู่ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เนี่ย Dominant แค่นี้เองง่ายมากเลย ฟอร์มสายห้าสายหกอ่ะสมมุติเป็น B flat เซเว่น อ่ะ B flat เซเว่น อ่ะจับก่อน B อยู่ไหน B C E F flat อ่ะฟอร์มสายห้าฟอร์มสายหก B C E F B flat ประเภทที่สี่ minor seven flat five อ่ะมีฟอร์มสายหกสายห้าเป็นอย่างนี้ ฟอร์มสายหกจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมทำให้ดูก่อน มันเหมือน A minor ครับ เหมือน A minor แต่ว่าเราจะไม่จับเรียงนิ้วอย่างนี้ครับ เอานิ้วกลางออกก่อน เอานิ้วนางเนี่ยมาแทนนิ้วกลาง เอานิ้วก้อยมาจากนี้แต่รูปร่างยังเหมือน A minor ใช่ไหมครับ คราวนี้เหลือนิ้วกลาง นิ้วกลางไปกดสายบนสุด ตรงช่องเดียวกับไอ้ที่เป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยกด เนี่ย minor seven flat five แล้ว นี่คือฟอร์มสายหก ตัวนี้เป็นตัวบอกชื่อ ฟอร์มสายหกนะครับ ต่อไปฟอร์มสายห้า ฟอร์มสายห้าจะเป็นอย่างนี้จำไปเลยแล้วกัน นิ้วชี้นะครับ กับนิ้วกลางเนี่ยจะอยู่ในช่องเดียวกัน แต่เว้นสายนะสายห้าสายสามเหลือไอ้สองนิ้วนี้สายสี่นะครับ นิ้วนาง นิ้วก้อยก็อยู่ในช่องเดียวกัน แค่นี้เองนะครับ อันนี้จะไม่มีเสียงนะ ข้างล่างจะไม่มีเสียงนะครับ เราจะโดนอุดเนื้อหนังของตรงนี้จะไปอุดนะครับ มีแค่เสียงแค่นี้ โอเค ฟอร์มสายหก ฟอร์มสายห้า มีแค่นี้เอง โอเค